สวัสดีครับ Harper BAZAAR Thailand ออฟครับ
พรีมค่ะ
อุ้ย reset ตัวเองเหรอตายแล้ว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 เรื่องการออกกำลังกายแล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นการทำแบบต่อเนื่องอยู่ ตอนนี้ก็คือตอนนี้เราแบบลดมาจนแบบ lean สุดๆแล้ว หลังจากนี้คือการ bulk ขึ้นไปครับ เหมือนแบบว่าเราก็ทำให้มันหนาขึ้นอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ดูตัวเล็กเกิน เล็กกว่าน้องอีกผมอะ
พิมพ์ว่าไม่มีนะคะสำหรับพิมเพราะว่าพิมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ตามไปเป็นไปตาม process แล้วก็เวลาของมันค่ะก็โอเคอะ
เลิศเลิศครับ ใส่เสื้อตัวเล็ก เพราะว่าช่วงนี้ตัวเล็กก็เลยแบบว่าเอ้ย เราลองใส่เสื้อไซส์ S ดูไหมอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเราใส่แบบ oversize ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ เหมือนแบบเราก็ไม่กล้าที่จะโชว์เชอแบบ shape อะไรอย่างเงี้ยมากมาย แต่ว่าพอตอนนี้เราเริ่มมั่นใจขึ้น ก็เลยจะลองดูครับ
สำหรับพิมเหรอคะที่อยากลองก็น่าจะเป็นพวก layering มั้งคะพิมรู้สึกว่าการ layer มันทำให้แบบลุคออกมาดูมีอะไรมากขึ้นแล้วยิ่งแบบช่วงนี้แบบหนาวมากขึ้นมันก็ทำให้แบบแต่งตัวมันสนุกขึ้นแล้วก็เล่นกับสีสันรู้สึกว่าน่ารักค่ะ
เป็นแบบไหนเหรอ ปกติเราใส่ข้อมืออยู่แล้ว ใส่นาฬิกาอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยใส่แหวนครับ ก็ตอนเนี้ยช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบใส่แหวนมากขึ้น เริ่มแบบหาจิวเวลรี่อะไรเงี้ย เพิ่มใส่เพิ่มเติมมากขึ้น เพราะว่าแหวนอะปกติเราอะใช้มือทำนู่นทำนี่เขียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันติดขัดอะไรเงี้ย แต่พอแบบเริ่มมาใส่มันก็สวยดีนี่หว่า มันก็ดูเต็มขึ้นนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าแหวนก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจที่จะใส่เพิ่มเติมครับ
สำหรับพีมนะคะน่าจะเป็นต่างหูมั้งคะเพราะว่าต่างหูมันทำให้รู้สึกว่ามันแบบ catch eye ได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบใกล้เคียงกับใบหน้าแบบเขาเรียกอะไรเวลามองหน้ามันจะได้แบบเห็นดูทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
มันจะเห็นว่าเอ้ยเรา ทุกอย่างเลยครับ มันเหมือนแบบมันก็สอนให้เราแบบโตขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การใช้ชีวิต หรือว่าการที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีนี้ มันก็เหมือนแบบสอนเราให้โตขึ้นไปเรื่อยๆครับ เก็บไว้ทุกอย่างเลยได้ไหม
เนาะ
ได้ โอเค
ใช่ คิดเหมือนพี่ออมเลย
ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเหมือนเฮ้ยสิ่งที่เราแบบลงทุนลงแรงใช้เวลากับมันอะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับ แล้วก็พอเราได้ใช้ไปแล้วเราเต็มที่กับมัน มันก็มีความสุขนะ ขอให้เป็นปีที่ใจดีกับพวกเราแล้วกันครับ อยากให้แบบว่าทุกๆอย่างมันง่ายไปหมด แล้วก็มีความสุขในทุกๆอย่างที่เราทำอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากให้ใครแบบมาหวังไม่ดีกับเรา หรือทำให้เราแบบรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ เราอยากแบบ grow up ไปแบบมีความสุข ปล่อยตัวปล่อยใจใช้ชีวิต เราเป็นคน mindset ที่แบบว่าเราไม่มองคนอื่นแย่ ไม่ให้ร้ายคนอื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนอื่นอย่ามาให้ร้ายเรา
อืม
นะจ๊ะ หนูๆ
<chuckles> ของพิมก็เหมือนกันแต่พิมรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มความสนุกตื่นเต้นท้าทายมั้งแบบกับอะไรใหม่ๆกับอย่างเช่นละครบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ากับ part อื่นๆที่เป็นแนวแบบ
เล่นอะไร ที่ยังไม่เคยเล่นมีอะไรบ้างที่ยังไม่เคยเล่น
อุ๊ย
ตลกเคยเล่นยัง
พิมเล่นไปแล้ว
อ๋อเหรอ
กำลัง on อยู่ไงก็
อ๋อไอ้มูอะนะมูเตเลิฟ
ใช่มูเตเลิฟใช่ค่ะก็เล่นแล้วก็อาจจะมีหลายๆบทบาทแล้วก็อาจจะเป็นพวกแบบถ่ายอะไรใหม่ๆใช่ค่ะก็ติดตามค่ะ
อ๋อ แต่ปีหน้าเรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ น่าจะได้เห็นอะไรอีกเยอะเลยครับ พิมพ์จะมีเวลาว่างแล้วครับทุกคน ปีใหม่นี้นะครับ ก็ฝากแฟนๆ Harper BAZAAR Thailand ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้ได้นะครับผมแล้วก็สวยๆ รวยๆ หล่อๆ นะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆ อย่างเลยครับผม Happy New Year ครับ
ค่ะก็ Happy New Year ก็ขอให้เป็นปีที่ดีค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นปีด้วยไปด้วยกันนะคะ
ก็ฝากแฟชั่นเซ็ตของพวกเรา 2 คนด้วยนะครับผมที่เราร่วมกับ ChowTaiFook นะครับแล้วก็ Harper BAZAAR Thailand นะครับในเดือนมกราคมอยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมว่าสวยท่าเธอก็ไม่ธรรมดา
อืม ใช่
บวกกับทองแล้วเนี่ยมันเหมาะกับพวกเราเหลือเกินนะครับ ฝากด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย
เย้